ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันอังคารที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลยนะครับ นอกจากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ เลกที่สองนะครับ ระหว่างบียาร์เรอัลเปิดบ้านรับการเยือนของลิเวอร์พูลนะครับ ในเลกที่สองแบบนี้ครับ เลกแรกก็เป็นทางด้านของลิเวอร์พูลได้เปรียบอยู่นะครับ เลกที่สองแบบนี้นะครับ ก็ต้องมาดูกันนะครับ ว่าจะลงเอยกันยังไงนะครับ ทางด้านของบียาร์เรอัลจะ speed up ขึ้นมาได้หรือไม่นะครับ ก็ต้องรอบทวิเคราะห์ของเหลาร้อยหลานะครับผม ไปดูกันทางด้านของเอเชียนแฮนดิแคปกันก่อนนะครับ เป็นทางด้านของลิเวอร์พูลครับ เปิดราคาที่หนึ่งลูกเต็มเลยนะครับ แพงนะครับ ค่อนข้างแพงสำหรับเลกที่สองที่ต้องไปเจอบียาร์เรอัลเรือดำน้ำในบ้านค่อนข้างดีนะครับ จะเป็นยังไงก็ต้องไปดูทางด้านของบทวิเคราะห์กันต่อนะครับ คู่นี้ครับเตะกันตีสองตรงนะครับบียาร์เรอัลเรือดำน้ำเนี่ยเปิดบ้านรับการเยือนของลิเวอร์พูลครับ ที่เอสตาดิโอเดลาซิเลมิก้านะครับ อุณหภูมิ สิบห้า องศา มีพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกด้วยนะครับ อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่จะเป็นอุปสรรคในเกมนี้ ทางด้านของการเจอกัน สาม ครั้งหลังเนี่ยเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลชนะได้ สอง ครั้งนะครับ ในบ้านของบียาร์เรอัลในศึกยูฟ่าในศึกยูโรปาลีกนะครับ ในปี สองพันสิบหก เนี่ยเป็นเรือดำน้ำนะครับ ชนะได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ สามนัดที่เจอกันลิเวอร์พูลชนะได้สองครับบียาร์เรอัลชนะไปหนึ่งครั้งนะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่กันต่อครับ ทางด้านของบียาร์เรอัลนะครับ แพ้มาสองนัดติดแล้วนะครับ ล่าสุดก็เพิ่งแพ้ให้กับอาราเบนมา สองหนึ่ง ก่อนหน้านั้นแพ้ลิเวอร์พูล สองศูนย์ ครับ ชนะทางด้านของบาเลนเซียนะครับ สองศูนย์ ชนะเกตาเฟ่ สองหนึ่ง เสมอบาเยิร์นครับ หนึ่งหนึ่ง เสมอแอตเลติกบิลเบานะครับ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับ เพิ่งชนะนิวคาสเซิลมา หนึ่งศูนย์ นะครับ ชนะบียาร์เรอัลมา สองศูนย์ ชนะเอเวอร์ตันมา สองศูนย์ ครับ ชนะแมนยูมา สี่ศูนย์ ชนะแมนซิตี้มา สามสอง ใน เอฟ เอ คัพนะครับ แล้วก็ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยชนะทางด้านของเบนฟิก้ามานะครับสาม อ่า เสมอเบนฟิก้ามา สามสาม นัดแรกเนี่ยชนะเบนฟิก้าไปนะครับ นัดที่สองเนี่ยก็เสมอกับเบนฟิก้ามานะครับ ผลงานยอดเยี่ยมนะครับ สี่นัดหลังเนี่ยเก็บคลีนชีทได้ทั้งหมดนะครับ ทางด้านของลิเวอร์พูลครับน่าสนใจมากครับเบียริลสะดุดมาสองนัดติดนะครับ ผลงานนับเฉพาะเกมในบ้านบ้างครับ ทางด้านของเบียริลเนี่ยหกนัดหลังยังไม่แพ้ใครนะครับ ล่าสุดก็เพิ่งชนะบาเลนเซียมาได้ สองศูนย์ เสมอแอนติกบิลเบาครับ หนึ่งหนึ่ง ชนะบาเยิร์นมิวนิกครับ หนึ่งศูนย์ ชนะเซลตาบิโก้ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะทางด้านของเอสปันยอนครับ ห้า ประตูต่อหนึ่งเลยนะครับ เสมอกับยูเว่เนี่ยหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ทางด้านของลิเวอร์พูลบ้างครับ เพิ่งชนะนิวคาสเซิลมา หนึ่งศูนย์ นะครับ ชนะแมนซิตี้ใน เอฟ เอ คัพมา สามสอง ในเกมเยือนนะครับ เสมอกับแมนซิตี้ครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ย สองสอง ชนะเบนฟิก้ามา สามหนึ่ง ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์มา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ แล้วก็ชนะทางด้านของอาร์เซนอลครับมา สองศูนย์ นะครับ เรตติ้งคะแนนความยากวันนี้ครับทางด้านเจ้าบ้านอยู่ที่ห้าคะแนนแน่นอนครับเจอทีมเต็งแชมป์แบบนี้ครับทางด้านลิเวอร์พูลอยู่ที่สี่คะแนนนะครับนัดหน้าบียาร์เรอัลเจอกับเซบีย่าไปเยือนราโยบาเยกาโนเปิดบ้านรับเรอัลโซเซดัดปิดท้ายฤดูกาลกันด้วยไปเยือนทางด้านของบาร์เซโลนาครับทางด้านของลิเวอร์พูลครับ นัดนี้เจอบียาร์เรอัลนัดหน้าต้องเปิดบ้านรับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับเป็นงานยากนะครับยากมากๆเลยนะครับสำหรับ ลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่านัดนี้เนี่ยถ้าเอาตัวรอดได้นัดหน้าเจองานหนักนะครับต้องลุ้นแชมป์ด้วยนะครับแล้วก็ทางด้านของสเปอร์ไม่มียอมแพ้แน่นอนครับเพราะว่าลุ้นไปยุโรปอยู่แล้วนะครับ อีกนัดหนึ่งเนี่ยไปเยือนเซาอ่าแอสตันวิลล่าไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันปิดท้ายฤดูกาลกันที่เปิดบ้านรับวูฟแฮมป์ตันนะครับเป็นโปรแกรมของลิเวอร์พูลนะครับค่อนข้างจะเสียเปรียบทางด้านของแมนซิตี้อยู่นิดๆนะครับ เพราะแมนซิตี้ช่วงหลังเนี่ยเป็นงานง่ายนะครับ ผู้เล่นวันนี้เนี่ยทางด้านของเจ้าบ้านเนี่ย ดันจูม่ายังลงสนามได้ตามปกตินะครับแต่ ดันจูม่าเนี่ยนัดที่เจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยเล่นไม่ออกนะครับโดนเปลี่ยนตัวออกด้วยนะครับทางด้านของอูไนอาเมรี่วันนี้เนี่ยจะ ลงเอยหรือลงจัดตัวผู้เล่นลงยังไงก็ต้องมาลุ้นดูกันอีกทีหนึ่งครับทางด้านของลิเวอร์พูลครับ ตัวหลักอย่างซาร่าเฟอร์มิโนซาร่าเพิ่งได้พัก ในเกมที่เจอกับนิวคาสเซิลแล้วเอาชนะทางด้านของนิวคาสเซิลมานะครับมาลงในช่วงครึ่งหลังนะครับก็ โอกาสที่จะฟิตเต็มร้อยเนี่ยก็น่าจะมีนะครับ เฟอร์มิโนมาเน่ โคนาเต้นะครับอาคันตาร่านะครับแฮนเดอร์สันโจต้าตัวรุกอยู่ครบนะครับทางด้านของลิเวอร์พูลก็ยังรอเช็คความฟิตของเฟอร์มิโนอยู่นะครับ คู่นี้ครับเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยต่อถึงหนึ่งลูกนะครับต้องไปเยือนที่ สเปนเลยนะครับเดินทางค่อนข้างไกลหน่อยนึงนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่า สมาธิของลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่นัดหน้าแน่นอนครับเจอกับทางด้านของสเปอร์ในบ้านเนี่ยลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ย เรียกกันว่าถ้าพลาดใครพลาดเนี่ยแพ้เสียแชมป์ทันทีนะครับ เพราะว่าอีกทีมนึงเนี่ยอย่างแมนซิตี้เนี่ยค่อนข้างจะเคี่ยวนะครับในพรีเมียร์ลีกนะครับผม คู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับลิเวอร์พูลต่อหนึ่งลูกเนี่ย อาจจะชนะได้แค่หนึ่งลูกนะครับหรืออาจจะแค่เสมอนะครับ เพราะว่าบียาริลเนี่ยใส่เต็มแน่นอนครับกลางสัปดาห์ที่แพ้มาเนี่ย คือไม่เอาอะไรแล้วครับสมาธิอยู่ในนัดนี้เท่านั้นนะครับลูกทีมของอาร์เมรี่เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้รองที่บียาริลครับ เก็บแต้ม เสมอหรือ ชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับลิเวอร์ก็ยังเข้ารอบนะครับเพราะว่าแชมเปี้ยนส์ลีกตอนนี้เนี่ยใคร ยิงได้มากกว่านะครับเข้ารอบทันทีนะครับไปรอชิงอย่างแท้แน่นอนครับสำหรับแฟนๆของหงแดงกันในวันนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาครับช่องทางของ YouTube Channel เหล่าร้อยหลานะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับกลับมาพบกันใหม่ได้พรุ่งนี้อีกคู่หนึ่งเป็นทางด้านของ เรอัลมาดริดกับแมนซิตี้ครับวันนี้ขออนุญาต